Coffee Prince by Beyond Wealth.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วินครับ
โบ๊ทครับ
เดี๋ยววันนี้เริ่มติดตามเรื่องของกลยุทธ์ก่อน
ครับ
นะครับก็เรื่องเรื่องแรกก็คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดก็เริ่มกลับมาฟื้นตัวเนาะอย่างเช่นนำโดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นแล้วก็กลุ่มของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา
ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะพวกกลุ่ม NASDAQ หรือกลุ่มที่เป็นเอ่อเซมิคอนดักเตอร์หรือ
อืม
ไอ ที ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆอ่าใช่เป็นพวกเอ่อหุ้นอนาคตอ่า
ก็คือพวก growth ต่างที่เป็น growth เนาะครับ ครับ
ก็ได้ฟื้นตัวกลับขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะแรงเหมือนกันจากที่สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยปรับตัวลงไปแรงนะครับก็มีแรงฟื้นตัวกลับเข้ามาหลังจากปัญหาต่างๆปัจจัยต่างๆเนี่ยเริ่มคลี่คลาย
อืม ครับ ครับ
นะครับ ก็ สัปดาห์นี้ เรามาว่ากันต่อว่าทิศทางข้างหน้าจะจะเป็นเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ
อืม ครับ
ก็โดย portfolio ของเราเนี่ย portfolio ของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรายังสัปดาห์นี้เรายังคงถือ position ไว้เหมือนเดิมนะครับทั้งพอร์ตเอสเปรสโซ่และก็ลาเต้
ครับ ครับ
เรายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง น้ำหนักการลงทุนแต่อย่างไรก็เดี๋ยวดูตามรายละเอียดที่โชว์ขึ้นในสไลด์
ครับ
นะครับก็ เป็นน้ำหนักของตัว หุ้นแล้วก็ตัวตราสารหนี้แล้วก็ตัว cash เนี่ยเรายังคงโฮไว้เท่าเดิม
ครับ
นะครับก็ปัจจัยที่เรายังมองว่าเรายังคงโฮไว้เนี่ยก็เนื่องจากตลาดเนี่ยยังคงมีความผันผวนอยู่
อืม
นะครับแล้วก็มีปัจจัยความไม่แน่นอนทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยยังขอติดตามสถานการณ์ต่างๆไปก่อนนะครับส่วนในรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นไงบ้างครับในสัปดาห์นี้
ครับ ก็จริงๆ สัปดาห์นี้เนาะด้วยด้วยความที่ตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมาก ประเด็นหลักๆ ก็เลยไปตกอยู่ที่เรื่องของการประชุมแจ็คสันโฮ
อืม
นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะได้เคยได้ยินคำนี้มานะครับ เป็นการประชุมที่จัดขึ้นปีละครั้งนะครับ ซึ่งก็จะจัดอยู่ที่ไวโอมิงแคนซัสซิตี้นะครับ
อืมประเทศ
อเมริกา
อ่า
ครับผม ทีนี้ด้วยความที่มี การประชุมเกี่ยวกับนโยบายการเงินเนาะ ก็เลยมีผู้เข้าร่วมนะครับ ซึ่ง หลักๆในรอบนี้ก็จะเป็นคุณเจโรมโพเวลนะครับของเฟดก็ถือได้ว่าเป็น
อ่า
main เลยแหละ
อืมอืม
ของการประชุมในทุกๆ ครั้ง คนที่ สอง จะเป็นคุณแอนดรูไบยี่นะครับมาจากฝั่งของอังกฤษนะครับเป็นผู้ว่า บี โอ อี คนที่ สาม เป็นคุณฟิลิปเลนนะครับก็มาจากตัวของฝั่ง อี ซี บี นะครับก็จริงๆปกติเนี่ยจะเป็นคุณคริสตินลากาดมาที่เป็นผู้ว่า แต่ว่ารอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนที่เป็นบอร์ด
อืม
มาประชุมในรอบนี้ คุณเวดาไม่ได้มาจริงๆจริงๆอ่ะผมคิดว่า
อืม
point อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณอุเอดะมาก็คือเป็นผู้ว่าของ บี โอ เจ เนี่ยได้มารอบนี้เราอาจจะได้เห็นทรายบางอย่างว่า ทำไมเนาะทำไมเขาถึงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเลยมีทำตัวของ
อ่า
คิว ที ด้วย อ่าแต่ว่าพอรอบนี้เขาเขาติดต้องไปแถลงต่อสภา
อือฮึ
ว่าทำไมเกิดการ action ในรอบล่าสุดไปนะครับด้วยความที่เหลือ สาม ท่านที่เป็น main หลักๆเนาะแต่จริงๆก็จะมีนักเศรษฐศาสตร์จาก ไอ เอ็ม เอฟ จาก บี ไอ เอส จากที่ต่างๆมาประชุมเหมือนกันนะรอบนี้จะเป็นเรื่องของ Transmitted of Monetary Policy
อืม
คือช่องทางในการส่งผ่านนโยบายการเงิน ซึ่งฟังจากหัวข้อแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นวิชาการเนาะอืมแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮึ
คือพอเวลามีการวิเคราะห์ในแง่ของ topic ที่เกี่ยวข้องกับฝั่ง academic มากๆเนี่ย ทรายที่ตลาดจะได้รับก็น้อย เพราะว่าเขาไม่ได้พูดถึงว่าภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเป็นยังไง ตัวของเงินเฟ้อ ตัวของอัตราการว่างงานจะมีผลยังไง เขาพูดถึงว่าช่องทางที่สมมุติว่ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อืม
ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ผลต่อ real sector หรือว่าภาคเศรษฐกิจจริงเนี่ยมันจะส่งผ่านในช่องทางไหน แต่ละประเทศเป็นยังไงบ้างเขาจะมีมา
อืม
revise กันในส่วนนี้
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแปลว่าตลาดจะไม่ได้รับสัญญาณอะไรเลยหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติอะ เวลาเขาประชุมเสร็จเนาะ ว่ามันเป็นการประชุม สาม วัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จบวันที่ ยี่สิบสี่ จะมี speech ของคุณโพเวล
อืม
ทีนี้ในแง่ของ speech ที่มันเป็นแจ็คสันโฮเนี่ยมันอาจจะมี topic ในเรื่องของการ คิว แอนด์ เอ
อือฮึ
ซึ่งถ้ามีการถามในเรื่องของความกังวลเศรษฐกิจ
อืม
ว่าคุณโพเวลเนี่ยกังวลไหมเศรษฐกิจที่มีโอกาสถดถอย ตัวเลขอัตราการว่างงานที่ปรับตัวสูงขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้มองว่าอนาคตจะเป็นยังไง การที่ Sahm Rule มีการ trigger นะครับตัวของ สาม month average เนี่ยเกินกว่า ศูนย์จุดห้า ของ สิบสอง month low เนาะ
อืม
ตัวนี้เองเนี่ยก็เลยถามว่าถ้าคุณโพเวลเนี่ย เกิดความกังวล ถ้ามี moment บางอย่างหรือประโยคบางประโยคที่ออกมาพูดว่า เฟดเองก็เริ่มเล็งเห็นถึงความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเพราะว่าตัวนี้อาจจะเป็นสายที่ไม่ดีแต่ถ้ามองว่าในเรื่องนี้
อืม
การพุ่งขึ้นของอัตราการว่างงาน การที่เศรษฐกิจเริ่มเห็นสัญญาณการ soft ลงเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญ ต่อภาพรวมการขยายตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยผมว่าตัวนี้อาจจะดีเนาะเพราะว่า
อืม
เขาคงลดอัตราดอกเบี้ยแหละ แต่ว่าไม่ต้องลดแบบ substantial หรือว่าลดทีเดียว ห้าสิบ bip อะไรประมาณนี้
อือฮึ ก็คือเรียกได้ว่านักลงทุนเนี่ยเฝ้าจับตามองในช่วงของปลายสัปดาห์เนี่ยในการกล่าวสุนทรพจน์
ครับ
ของประธานธนาคารกลางสหรัฐใช่ไหมครับว่าจะ
ใช่ครับ
เอ่อเอ่ยอะไรออกมา
ครับ
อ่าแล้ว เข้าใจว่านักลงทุนเนี่ยคงโฟกัสเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
ใช่ไหมก็คงมีคำถามประมาณนี้เกิดขึ้นแน่ๆนะครับก็นักลงทุนก็คงต้องเฝ้าติดตามว่า
ครับ
speech ที่จะออกมาเนี่ยในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
จะเป็นยังไง ครับ ประเด็นต่อมานะครับ เรื่องของ พี เอ็ม ไอ นะจริงๆก็จะมีการรายงานของฝั่ง เยอรมนีแล้วก็ยุโรปเลยจริงๆจริงๆก็มีหลายประเทศแหละ แต่ผมคิดว่าประเทศหลักๆเนาะ
อืม
ที่เวลาเราดู manufacturing พี เอ็ม ไอ ในในยุโรปเองเนี่ยก็คงเป็นเยอรมันเนาะเพราะว่าเป็นเศรษฐกิจที่มี
อืม
background มาจากตัวของ อุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะเนาะ
อ่ามีการผลิตเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ทีเนี้ยรอบนี้จะมีการรายงานออกมาน่าจะดีขึ้นอยู่ที่ตลาดตอนนี้มีการคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาที่ประมาณ
อืม
สี่สิบหกจุดสามซึ่งทีเนี้ยพอ
อืม
มันยังต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ เนี่ยแปลว่าแนวโน้มของการขยายตัวเนี่ยยังเป็นภาพของการหดตัว
อืม
พี เอ็มไอเนาะจะตัดที่ระดับ
อืม
ห้าสิบ ต่ำกว่าเป็นหดตัว
อ่า
สูงกว่าเป็นขยายตัว
ขยายตัวอืม
ทีนี้พอยังไม่มีแนวโน้มในการฟื้นมาจนกว่าจะแตะระดับ ห้าสิบ เนี่ย คนก็ยังมองว่าเฮ้ยภาพรวมอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังแย่สิในฝั่งยุโรป แต่เราเห็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนหน้านี้ตัวของ พี เอ็ม ไอ โดยรวมเนาะทั้งในตัวของยุโรปตัวของเยอรมนีเองเนี่ย
อืม
ปรับลงไปแตะเกือบระดับประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า
อืม
แต่ตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวอาจจะฟื้นได้ช้านะครับ
อืม
แต่ว่าเราเห็นสัญญาณการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องทีนี้มันผมคิดว่ามันคงเป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งว่า
อืม
ถ้าไม่ลงไปต่ำกว่านี้แล้ว
อืม
แล้วก็เห็นสัญญาณการ pick up เข้ามาเรื่อยๆ จนใกล้ระดับ ห้าสิบ เนี่ย มันคงเป็นระดับที่จะหนุนให้แนวโน้มการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจที่ผลักดันมาจากภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันเติบโตได้ดีนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ ไอ เอ็ม เอฟ เองเนี่ยเริ่มมีการ revise up แล้วในตัวของ จี ดี พี ภาพรวมของยุโรปนะครับ
อืม
แต่จริงๆอ่ะ contribution หลักๆเนี่ยยังมาจากฝั่งสเปน อิตาลีนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่เป็นเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนาะ เพราะว่าอย่างฝรั่งเศสเอง อย่างเยอรมันเองเนี่ยยังคง ไอ เอ็ม เอฟ ยังคาดการณ์ว่าเติบโตได้แฟลตๆอยู่เลยทั้งปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันยี่สิบห้าเนาะ
อืม
ซึ่งตัวนี้เองเรามองว่าอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้น ถ้าตัว พี เอ็ม ไอ เนี่ย pick up ขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง
ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในโซนที่เราต้องจับตามองถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าในมุมของคุณโบ๊ทเนี่ยน่าจะบอกว่ามันอาจจะพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วแล้วก็เริ่มมีการมีโมเมนตัมในการ
ครับ ครับ
pick up กลับขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นราคาหุ้นหรือราคาสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตอบสนอง
ครับ
มากนักก็อาจจะเป็นโอกาสใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่เข้าไปลงทุนกันได้
ดะครับ ประเด็นสุดท้ายจริงๆตัวนี้เราอัปเดตมานิดนึงก็คือในเรื่องของค่าเงินเนาะ
อืม
ก่อนหน้านี้ตลาดในช่วงวันที่ ห้า สิงหาเนาะตลาดมีการ correction ไปในเรื่องของการ unwind carry trade การ short เงินเยนที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้
เรียกได้ว่าผันผวนกันน่าดูเลย
ใช่ครับ ปัจจุบันความกังวลดังกล่าวเริ่มลดลงแล้ว
อ่าฮะ
เพราะว่าทั้งในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนาะในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนาะ retail sale เองเนี่ยก็ไม่ได้บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจะ soft ลงในช่วง คิว สาม นะครับ ทีนี้พอเศรษฐกิจอาจจะยังยืนได้นะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องต้อง
ยังไหวยังไหวอยู่
อืมไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องรีบ cut อัตราดอกเบี้ย ญี่ปุ่นเองเนี่ยหลังจากขึ้นมาดอกเบี้ยมารอบหนึ่ง
ช็อกเลย
โดนสภา โดนสภาเรียกไปคุยเลย คุณอุเอดะแปลว่าจริงๆอ่ะ policy stance เองอาจจะไม่ได้ aggressive เหมือนใน
อ่า
ที่ตลาดคาดการณ์ในช่วงก่อนหน้าแปลว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งนะครับว่าการทำ benefit ของ carry trade ที่อาจจะไม่ได้ลดเร็วมาก แต่ว่าภาพระยะกลางยาวเองเนี่ยมันลดลงอยู่แล้ว ดอกเบี้ยน่าจะมีการ convert เข้าใกล้กัน
อืม
แต่ว่าในจริง ๆ แล้วเนี่ยในช่วง สั้นๆหลังจากเนี้ย ค่าเงิน ยู เอส ดี เทียบ Japanese Yen เนาะอาจจะเห็นสัญญาณการ
อืม
เขาใช้ว่าเยนแข็งขึ้น ยู เอส อ่อนลงนิดนึงมาปลักกันตรงกลางแปลว่าภาพรวมแล้วเนี่ย
อืม
ยู เอส ดี เทียบ Japan อาจจะมีแนวโน้มแกว่งอยู่ในโซน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ได้นะครับ
ก็เรียกได้ว่านโยบายการเงินตอนนี้ก็เริ่มจะนิ่งมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ตัวค่าเงินเนี่ยก็เริ่มกลับเข้ามาสู่ระดับที่มีเสถียรภาพใช่ไหมฮะทำให้เศรษฐกิจมันสามารถเอ่อเติบโตไปได้ใช่ไหมครับ
ครับ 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 ก็จริงๆ topic โดยรวมเนาะสัปดาห์นี้ก็มีอยู่ประมาณ สาม เรื่องที่เราเกริ่นไปนะครับ
อืม อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับสรุป
ก็คือจะมีเรื่องของแจ็คสันโฮนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่
อ่า
ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มี พี เอ็ม ไอ ช่วงกลางสัปดาห์ แล้วก็ตัว
อือฮึ
เอฟ เอ็กซ์ เราเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับ อย่างไรก็ดีเนาะเดี๋ยวเราน่าจะเริ่มมีการอัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจมากขึ้นในช่วงหลังจากนี้ เพราะว่าน่าจะเป็น topic หลักๆ แหละ ที่ตลาดอยากรู้ว่าเฟดเนี่ยจะลดเท่าไหร่ปีนี้จะเป็น
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไหม หรือจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นเดือน สิบสอง
อืม
นะครับ
ก็เรียกได้ง่ายๆว่า ตลาดกำลัง คาดคาดการณ์เนาะแล้วก็อะไรเนี่ยจะเป็น
ครับ
key ที่ทำให้ประธานเฟดเนี่ยเหมือนเราเดาใจว่าเขาจะใช้อะไรมาเป็นตัวในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ
ได้ครับ อ่า
ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ